สวัสดีครับคุณผู้ชมที่เคารพครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ BigMap Variety ฮะมีผมเต็งหนึ่งดอกกระโดนครับนะฮะรับหน้าที่พิธีกรครับวันนี้เหมือนเช่นเคยฮะเราจะนำทุกท่านครับไปท่องเที่ยวนะฮะในประเทศไทยกันนะฮะวันนี้ครับอีกหนึ่งสถานที่ครับที่อยากจะนำเสนอครับถ้ำไตรรัตน์นะครับอยู่แถวปากช่องนี่เองครับหรือว่าถ้ำแก้วสารพัดนึกครับที่นี่ครับไม่ธรรมดาฮะนะฮะที่นี่เป็นถ้ำที่นะครับ ประดิษฐานของพระบรมสารีริกธาตุนะครับเจดีย์ทองคำนะฮะที่สำคัญครับที่นี่ก็เป็นถ้ำแก้วสารพัดนึกที่ใครมาที่นี่แล้วนะฮะอยากจะนึกสมหวังสิ่งใดได้ทั้งสิ้นเลยครับที่สำคัญครับเป็นดินแดนมหัศจรรย์แห่งมนุษย์ถ้ำ 4,000 ปีฮะน่าสนใจแล้วใช่ไหมครับนะฮะจะสนุกสนานแค่ไหนหรือจะได้ความรู้อย่างไรถ้ำที่นี่ข้างในจะสารพัดนึกขนาดไหนตามเลยฮะ เรามีมัคคุเทศก์นำเที่ยวด้วยฮะเข้ามาตรงนี้ครับเดี๋ยวเรามาถามมัคคุเทศก์กันครับน้องครับเชิญครับด้านนี้หน่อยค่ะมา เดี๋ยวค่ะสวัสดีครับสวัสดีครับนี่ฮะจะถ่ายหน้าตัวเองนิดนึงนะครับเดี๋ยวเราไม่เห็นหน้าตรงนี้คืออะไรครับผม
ตอนนี้ก็จะเป็นจุดแรกค่ะซึ่งถ้าเกิดเราเข้ามาแล้วก็คือเราจะเห็นจุดแรกคือตรงนี้นั่นเองก็จะเป็นพระสองพี่น้องค่ะ
ครับ นี่เลยที่ตรง ครับพระสองพี่น้อง
ก็คือจะเป็นหลวงพ่อพุธและหลวงพ่อโตนั่นเองค่ะ
สององค์
ค่ะ
นะครับหลวงพ่อพุธแล้วก็หลวงพ่อโตนะครับนี่คือจุดแรกที่ถ้าเราเข้ามาในถ้ำเราเจอเลย
ใช่ค่ะ
ว่าอะไร
ตรงนี้ก็คือจะเป็นพระเจดีย์ทองคำนั่นเองค่ะ ซึ่งมีอยู่3แท่งด้วยกันนะคะ แท่งแรกนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นหลวงพ่อแก้วสารพัดนึกซึ่งหลวงปู่โชติท่านเป็นคนค้นพบถ้ำแห่งนี้ ตั้งแต่พ.ศ. 2511 และท่านได้ไปเจอถ้ำอีกถ้ำหนึ่งก็คือจะเป็นถ้ำที่กว้างใหญ่และได้เจอพระพุทธรูปองค์นี้จริงๆ
อืม
ทำด้วยดินศิลาแลงมีอายุราวๆถึง700 ปี
อืม
หลวงพ่อเพิ่มท่านเป็นคนนำเอาเข้าสู่ประเทศไทยของเรานั่นเองค่ะ ก็คือจะท่านได้ไปนั่งวิปัสสนาตามประเทศต่างๆก็จะเป็นอินเดียเนปาลและศรีลังกา
ครับ
ท่านก็เลยได้นำพระธาตุทั้ง3ประเทศนี้ก็คือมาบรรจุไว้ที่นี่นั่นเองค่ะ
อืม อืมครับขอบคุณมากครับสวยงามมากครับ
ค่ะแต่ว่าถ้ำเราชื่อถ้ำแก้วสารพัดนึกนะคะ
เรียบร้อยแล้วครับนะฮะไปสัมผัสแก้วสารพัดนึกมาแล้วครับอยากได้อะไรก็สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการครับนี่แหละสุดยอดมากแห่งถ้ำเลยทีเดียวฮะ 4,000 ปีครับคุณผู้ชม
ลงไปกินเปล่าคะ
ครับคุณผู้ชมครับนะฮะก็จริงๆแล้วเนี่ยถ้ำแก้วสารพัดนึกครับยังมีอะไรให้เราได้ชมอีกเยอะแยะมากมายครับต้องใช้เวลาแต่วันนี้ครับบังเอิญเราที่เรามาถ่ายทำกันเนี่ยวันนี้เขาฝนตกแรงมากแล้วก็ลื่นด้วยครับไม่สามารถลงแล้วก็เดินขึ้นบันไดตามที่ เด็กๆนะฮะมัคคุเทศก์ได้พาไปได้นะฮะต้องแน่เสียใจมากเลยแต่ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวรายละเอียดนะฮะเดี๋ยวเราจะมาเก็บที่นี่อย่างเต็มแล้วก็รายละเอียดเลยที่นี่ถ้ำแก้วสารพัดนึกครับที่นี่รับรองครับว่า สุดยอดจริงๆครับนะฮะดินแดนมหัศจรรย์แห่งมนุษย์ถ้ำ 4,000 ปีครับนะฮะแวะมาแล้วกันเนาะเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อครับไปรับทานอาหารกันฮะแล้วก็หลังจากที่รับทานอาหารกันแล้วครับมุ่งตรงไปสู่วัดบ้านไร่หลวงพ่อคูณปาริสุทโธฮะรุ่นกูให้หุ่นครับนะฮะ เอาคุณผู้ชมครับตอนนี้ฮะเราเดินทางมาถึงปากช่องครับนะฮะอำเภอปากช่องฮะจากปากช่องมา เจ้าลืมสัญญาสองเราเมื่อสายันวันนี้เราจะมาทานข้าวที่ปากช่องฮะร้านอาหารเรือนไทยครับอยู่ตรงนี้มีอาหารเยอะแยะมากมายครับไม่ว่าจะเป็นข้าวแกงขนมจีนผัดไทยหอยทอดหรือก๋วยเตี๋ยวฮะแม้กระทั่งนะฮะชากาแฟก็เยอะแยะมากมายครับและที่สำคัญที่นี่มีของเก่ากันด้วยเดี๋ยวเราไปทานครับว่าจะอร่อยอร่อยขนาดไหนฮะจากปากช่อง
อะไรคะ
บัวครับ บัว ก็บัวครับแค่
หอยทอดผัดไทย
ข้าวแกงเพิ่งเปิดนะครับ
เปิด
ไอ้ยาผมมาจากรายการ BigMap Variety ผมเป็นหนึ่งหยอกกระโดดครับศิลปินตลกดารานักแสดงวันนี้เราจะที่พิธีกรมานี้
อ่า
มีอะไรอร่อยๆเดี๋ยวเข้ากินหน่อย
มีผัดไทยหอยทอดก๋วยเตี๋ยวต้มยำนี่ปลา
ที่อร่อยอร่อยเลย
อร่อยอร่อยเลยค่ะเดี๋ยวจัดให้
ขึ้นชื่อเลยนะ
นะขึ้นชื่อเลย
เดี๋ยวไปนั่งรอไง
เชิญเชิญแต่วันนี้ทัวร์มาด้วย
มากับทัวร์แหละ
ข้างนอกก่อนได้ไหมคะ อ๋อ
เดี๋ยวไปหาทัวร์เลย
เชิญ อ๋องั้นไปดูกับข้าวข้างใน
เดี๋ยวเขาจัดให้ฮะ
เดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวจัดให้
อะไรอร่อยอร่อยเดี๋ยวไปดูกันจัดให้เลยนะครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับผม จุงเบย จัดไป คุณผู้ชมครับเขาอยู่ข้างในกันเต็มเลยครับคุณผู้ชมเขามาก่อนเราอีกฮะกำลังโซยกันเลยฮะเดี๋ยวเราขอตัวไปโซยก่อนแล้วกันนะฮะไม่รอแล้วครับเขาจัดอะไรเราไม่รอแล้วโซยตรงนี้แหละไป พระเจ้าตาสั่งไว้ ระหว่างทางห้ามเปิดเด็ดขาดแต่ตัวข้าพเจ้าเองทนไม่ไหวลองเปิดดูแล้วกันว่าในนี้ พระอบวันนี้จะมีโนราหรือว่าจะมีอะไรลองเปิดดูแล้วกัน พระเจ้าตาห้ามเปิดลองเปิดดูแล้วกันยังไงก็เปิด เป็นข้าวสวย ก็ทานกันเลยแล้วกันฮะเดี๋ยวเสียเวลามาไม่ทันเขาก็ทานกันจะอิ่มอยู่แล้ว ทานก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวค่อยว่ากันนะที่นี่ปากช่องครับคุณผู้ชม แวะกันมาได้นะครับร้านเรือนไทยครับผมอยู่ริมถนนเลยฮะริมถนนเลย ตรงนี้สุดโค้ยมากๆครับ
ได้ไข่อย่าง นี่
ครับ
อันนี้
อันนี้คืออะไร
ไข่นี่ต้องหา
คุณผู้ชมครับ
ไข่เรือนไทยใช้เวลาในการทอด 40 นาที
40 นาที คุณผู้ชมครับอันนี้คือไข่เรือนไทยฮะ
เจียวเรือนไทย
หน้าตาออกจะเหมือน อะไรนะ ที่บ้านเขาเรียกอะไรไข่เจียวอะไรนะไข่เจียวชะอมทอดนะฮะ ใช้เวลา40 นาทีครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาลองกันว่า40 นาทีฮะได้อะไรแค่ไหนครับ นะครับคุณพี่เชิญครับผม นี่ฮะ
ใครตักนะโกรธนะ
หนักไปเราอีก
ใครตักไม่โกรธ
เรากำลังจะตักเลยอย่าเพิ่งตักอย่าเพิ่งตักนะอย่าเพิ่งตักนะถ่ายกันก่อน เดี๋ยวเพิ่งตักนะครับเดี๋ยวถ่ายกันก่อนลงเฟซครับลงเฟซบุ๊กครับเฟซบุ๊กครับลงอินสตาแกรมนิดนึงฮะ ไม่ได้เลยครับ
เดี๋ยวไม้รวม มีทุกที่
คุณผู้ชมครับหลังจากที่ทานอาหารกันอิ่มอร่อยเรียบร้อยแล้วฮะที่ร้านเรือนไทยแห่งนี้ครับแหมอาหารก็มีเยอะแยะมากมายครับหลายเมนูเลยทีเดียวครับนอกจากนี้ฮะเราอิ่มกันแล้วก็มานั่งจิบชาเบาๆสบายๆฮะแต่ที่นี่ครับธรรมดาที่ไม่ธรรมดาฮะเคยเห็นร้านอาหารร้านไหนที่เขามีเรื่องราวของผลิตภัณฑ์หรือของเก่าฮะเก่ามากๆเลยครับที่เราไม่เคยเจอมาก่อนรุ่นเราคงไม่มีฮะรุ่นผมนี้แทบจะไม่เจอเลยก็ว่าได้เจอเป็นบางชิ้นนะครับคุณผู้ชมนะฮะเพราะนั้นครับที่นี่ครับเป็นพิพิธภัณฑ์นะฮะด้านหลังเนี่ยนะฮะเป็นของเก่าของโบราณนะครับที่เก็บรักษาไว้นานมากครับนะฮะหลายๆอย่างเลยที่เราไม่เคยเห็นนะฮะอย่างเคยเห็นแต่ตอนเด็กๆแล้วนะครับแล้วทุกวันนี้แทบจะไม่มีแล้วแต่ที่นี่ครับเขารวมเอาไว้มากเลยครับนะผมไม่เคยเห็นที่ไหนเหมือนที่นี่เลยฮะเรียกว่าของแปลกของเก่าที่เราไม่เคยเจอเนี่ยอยู่ที่นี่หมดเลยครับใครที่ผ่านไปผ่านมาฮะแวะมาได้ครับที่ร้านเรือนไทยแห่งนี้ครับอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาครับลองมาชมกันฮะสุดยอดมากๆครับ เก่าจริงๆ ครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ฮะผมพาคุณผู้ชมมาที่วัดบ้านไร่ครับด่านขุนทดนะฮะที่นี่คือ วัดที่โด่งดังที่สุดนะฮะในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และก็โด่งดังที่สุดนะครับในโคราชบ้านเองหรือจังหวัดนครราชสีมานั่นเองครับตอนนี้ผมยืนอยู่ณบริเวณวัดแล้วนะครับ ซึ่งบอกตามตรงเลยว่าครับไม่ธรรมดาเลยทีเดียวครับคุณผู้ชมครับนะฮะนะด้วยความศรัทธาครับแล้วก็ด้วยพลังแห่งบุญครับทำให้เราอยู่ที่นี่แล้วรู้สึกว่ามีความสุขมากๆครับและที่สำคัญครับหลวงพ่อคูณปริสุทธโธฮะรู้จักกันดีครับนะฮะใครก็ติดปากว่ากูให้มึงนั่นเองนะครับและที่ผมยืนอยู่นี้ครับนะฮะเป็นอุทยานธรรมะครับที่กำลังจะก่อสร้างขึ้น ซึ่งด้วยบารมีของหลวงพ่อคูณครับซึ่งไม่ธรรมดาเลยฮะครับคุณผู้ชมครับก่อนที่เราจะมารู้จักนะครับนะกับเรื่องราวของอุทยานธรรมะฮะตอนนี้ครับเรามาทำความรู้จักกับวัดบ้านไร่ก่อนดีกว่านะฮะแต่ถ้าเป็นผมแล้วเนี่ยผมคงไม่ทราบเรื่องราวของวัดบ้านไร่ตั้งแต่ต้นจนจบ แต่มีบุคคลท่านหนึ่งครับอยู่ข้างผมแล้วนะฮะนะเขารู้เรื่องราวกับเกี่ยวกับวัดบ้านไร่ทั้งหมดเลยนะฮะเดี๋ยวให้เขามาเล่าให้เราฟังแล้วกันนะฮะ ต้อนรับเขาเลยครับสวัสดีพี่กฐินครับผม นี่ครับนะฮะพี่กฐินนี่ครับนะฮะเป็นกูรูแล้วก็รู้ทุกเรื่องเกี่ยวกับวัดบ้านไร่ครับ แม้กระทั่งที่นี่ครับมีกี่ตารางวา มีกระเบื้องกี่แผ่นรู้หมดเลยใช่ไหมฮะ
ครับ
<laughs> เอางี้ดีกว่าครับมาเริ่มกันเลยครับ พี่กฐิน
ครับ
นะฮะพี่กฐินอยู่ที่นี่นะฮะทำหน้าที่อะไรครับ
ตอนนี้รับหน้าที่เป็นมัคคุเทศก์ของวัดบ้านไร่
มัคคุเทศก์ครับผม
ครับก็คือเดิมทีจากวัดบ้านไร่นะครับก็เฟสหนึ่งนะครับก็จะเป็นที่จะ
ครับ
ตอนนี้มาเป็นที่พิพิธภัณฑ์นะครับประวัติของหลวงพ่อคูณ
อ๋อครับ ครับผมมีประวัติทั้งหมดเลย
ครับ ใช่ประวัติของหลวงพ่อคูณตั้งแต่ท่าน
อืม
แข็งแรงอยู่นะครับจนถึงปัจจุบันนี้
ครับ อ่ะ
ของใช้ทุกอย่างก็จะอยู่ในเฟสหนึ่งทั้งหมด
ครบหมดเลย
นะครับครบหมดเลยทุกชิ้น
อ๋อนะฮะ
นะครับ
ครับผม
แล้วส่วนเดินถัดมาอีกหน่อยนึง
ผ่านไปนิดนึง
จะเจอหลวงพระพุทธรูป
ครับ
นะครับปางสมาธินะครับ
ครับผม
แล้วก็ถัดเข้ามาอีกหน่อยก็จะเป็นเรือนรับรองพระเทพ
อ๋อ
นะครับ
ครับ
แล้วส่วนมาเฟสสองก็จะเป็นอ่างน้ำมนต์12 ราศี
ไล่ไปเลย ครับ อ่างน้ำมนต์12 ล้านปี
12 ราศีครับ
12 ราศีเอ๊ะผมฟังไง 12 ล้านปีครับผม
ครับผม ครับแล้วถัดมาอีกหน่อยนึงก็จะเป็นสวนป่า
ฮะ สวนป่า
ลานป่าครับผมก็คือสวนป่าไว้สำหรับ นั่งสมาธิ
ครับผม
นะครับแล้วก็
อืม
ถัดมาณปัจจุบันนี้ที่ล่าสุดเลยก็คือเป็นเฟส3ก็คือ
ครับ
เป็นพิพิธภัณฑ์นะครับก็คือจะเกี่ยวกับอุทยานธรรมแห่ง
ครับ
กลางน้ำครับก็คือเป็นตู้
อืม
พระธรรมนะครับตู้พระธรรมคำสอนก็คือเป็นพระไตรปิฎกนั่นเองนะครับที่อย่างที่เห็นเนี่ยครับก็คือจะเป็น
ครับผม อ๋อ
รูปช้าง
ครับ
นะครับเป็นทรงช้างหลังคานี่จะเป็นเต่าที่มีอายุยืนนะครับ
อ๋อ
ช้างนี่คือเป็นสัตว์มงคลนะครับ
ใช่ครับ
แล้วส่วนทางที่ด้านหลังของเรานี้
ครับ
นะครับก็จะเป็นพญานาคนะครับเป็น
นี่เลย
19 เศียรก็คือเป็นประตูซุ้ม38นะครับ
อืมครับผม
ก็คือเป็นมงคล38นั่นเอง
อ่านะฮะ อ๋อครับ
ช้างเอราวัณนะครับ
เราอยู่ใต้ช้างแล้วตอนนี้
อยู่ใต้ช้าง
เป็นยังไงครับช้างตรงนี้
ใต้ช้างตัวนี้นะครับคือเป็นช้างเอราวัณก็คือเป็นด้านทิศตะวันออกของพระอินทร์นะครับที่ดูแลปกปักรักษาอยู่นะครับ
ครับ อ่ะ อ๋อ
ก็คือที่นี่จะแบ่งออกเป็น4ส่วน
ครับ
นะครับจะมีเทพคุ้มครอง4ทิศก็คือดินน้ำลมไฟ
อืม
ส่วนทิศนี้ที่เรายืนอยู่ก็คือทิศล
ครับ
มก็คือซุ้มพระอินทร์นะครับส่วนซุ้มที่2ก็คือธาตุไฟก็มีพญายมอยู่นะครับ
ครับ อืม
ส่วนทางด้านทิศตะวันตกนะครับทางด้านหลังของวิหารด้านนี้ก็จะเป็นเทพพระพิรุณ
ครับ พระพิรุณ
พระพิรุณดูแลอยู่ครับ
อ่า
ก็จะมีท้าวเอราวัณก็เป็นจระเข้นะครับส่วนทางยักษ์พระกุเวรก็คืออยู่ทางด้านทิศตะวันออกเฉียงใต้นะครับเฉียงเหนือ
ครับ อ๋อ ครับ
นะครับก็จะ เป็นยักษ์พระกุเวร3ขา4กรนะครับจะมีพาหนะเป็นม้านะครับ
เขาเรียกว่าวิหารหรือว่าเรียกเป็นอุทยานครับตรงนี้
เป็นวิหารดีกว่า
วิหารเนาะนะครับเป็นวิหารแห่งธรรมะเลยก็ว่าได้ คือถ้าเข้ามาที่นี่เนี่ยคุณผู้ชมจะรู้สึกว่าที่นี่นะฮะเรื่องราวของธรรมะเนี่ยคุณจะรู้ตั้งแต่เริ่มต้นเลยจนถึงจบเลย
ใช่ครับ
คือรวมอยู่ตรงนี้เลย
ใช่ครับ
โอ้โหน่าสนใจฮะ
จนถึงชาติสุดท้ายของเจ้าชายสิทธัตถะก่อนที่จะตั้งแต่ประสูติตรัสรู้ปรินิพพานแล้วก็เผยแพร่พระพุทธศาสนา
ครับ ครับ
นะครับก็คือจะอยู่ในนี้ครบเลย
อ๋อ
นะครับ
โอ้โห
ว่าแต่พระพุทธเจ้าเนี่ยเกิดมาเป็นอะไรบ้างอะไรบ้างเราจะได้มารู้กันที่นี่นะครับ
ครบเลย
เหมือนจะให้เหมือนเป็นพุทธมกะของชาวพุทธ
พี่น้องครับแล้วตอนนี้ฮะเราเข้ามาสู่ พระวิหารแล้วครับข้างในนี้นี่เย็นมากๆครับแล้วก็เข้ามาแล้วเนี่ยโอ้โหเรียกว่ามีความสุขมากๆเลยพี่เป็นไงบ้างครับข้างในนี้
ข้างในนี้เหมือนอย่างต้นโพที่ให้ความร่มโพร่มไทรคือความเย็นอย่างที่บอกเมื่อกี้ว่ามันเย็น
ครับ ใช่
เย็นเหมือนระเยือกแต่ว่ามีความอบอุ่น นะครับ
ครับ
ก็เหมือนเราผ่านเข้ามาในชั้นพระธรรมชั้นสุดท้ายแล้วก็คือที่ตั้งแต่เจ้าชายสิทธัตถะได้เกิดตั้งแต่ประสูติตรัสรู้ปรินิพพานนะครับแล้วก็เผยแพร่ศาสนา
ครับ โอ้โหตรงฝาผนังนะครับแต่ละจุดแต่ละจุดเนี่ยนะครับจะเล่าเรื่องราวของพุทธประวัติทั้งหมดเลยนะครับรายละเอียดจะอยู่ตรงนี้หมดเลยครับ นี่คือการอะไรครับพี่
อันนี้คือการ์ดการบอกบุญสมัยใหม่ครับการทำบุญ
อ๋อ
ก็คือเพื่อให้มีการตรวจสอบนะครับแล้วมีการในบัตรนี้จะเติมไว้สมมติ200
ครับ
บาท
อ่ะ
มันก็จะหักไปทีละ50 บาท
ครับ
หรือ30 บาทแต่ละครั้ง
อืม
นะครับ
ครับอ๋อแล้วใบนี้คือที่ได้คือเป็นที่ระลึกเหรอ
แล้วก็จะ จะ เป็นที่ระลึกครับทำบุญปุ๊บได้ของตอบแทนกลับไปเลย
เดี๋ยวเราจะมาลองทำบุญดูครับว่าคีย์การ์ดไฮเทคแบบนี้นะฮะเขาทำบุญกันแบบไฮเทคไฮเทคจะทำยังไงอันนี้ก็คือ เรื่องราวของพระศิวลี
พระศิวลีใช่ครับ
นะครับถ้าเกิดว่าเราแตะไปเนี่ยนะครับเราก็จะได้บทสวดมนต์กลับคืนมาทันที
ใช่ครับ
นั่นคือสิ่งตอบแทนกลับมาเห็นได้ชัดเลย
ซึ่ง ใช่ครับ
อ๋อเดี๋ยวลองดูเนาะ
ใช่
ลองดูฮะ นี่ครับเรียบร้อยแล้วครับคุณผู้ชมแล้วก็มารับแบบนี้ครับ นี่ฮะเป็นบทสวดมนต์นะครับคาถาสีวลีนะฮะราบสักการะสมความปรารถนาครับนี่ฮะเป็นไงฮะ โอ้ไม่ธรรมดาครับ เป็นไงล่ะครับคุณผู้ชมครับนี่คือ ความอลังการจุนสร้างครับของพระพุทธศาสนาครับที่วันนี้รู้สึกว่าแหมได้อะไรเยอะมาก เป็นไงฮะความรู้สึกความเป็นมัคคุเทศก์
รู้สึก
ได้ระบายได้บอกอะไร
ได้รู้สึกดีนะครับที่ได้ถ่ายทอด ในสิ่งของเป็นพระพุทธศาสนา
ครับ
นะครับของชาวพุทธ
ฮะ
นะครับแล้วก็ ได้ถ่ายทอดเกี่ยวกับเชิงทางศิลปกรรมแล้วก็งานประติมากรรม
ครับ ฮะ
แล้วก็เกี่ยวกับ การเผยแพร่ของศาสนาพุทธของเรานะครับที่คุณเกรียงไกรได้ สรรสร้างแล้วเหมือนปาฏิหาริย์
ครับ
เสกขึ้นมา
ครับผม นะฮะแล้วบุคคลท่านนี้ครับไม่ใช่บุคคลธรรมดาครับต้องมีบุญมหาศาลเลยที่สร้างนะฮะนะช้างเอราวัณอยู่ที่เห็นอยู่ด้านหลังเนี่ยฮะเรียกว่าไม่ธรรมดามากๆเลยครับเพราะอะไรฮะเพราะว่าสิ่งเหล่านี้ที่ทำมานะครับเพราะว่ามันเป็นประติมากรรมศิลปะบวกกับธรรมะนะครับซึ่งบุคคลคนนี้แหละนะครับได้มีความคิดสร้างสรรค์นะฮะแล้วก็ใช้ความคิดความอ่านแล้วก็ลงมือทำ จนได้สิ่งที่เห็นออกมา
ครับ
รู้สึกภูมิใจไหม
ก็คือเป็นตัวแทนของในกลุ่มชาวศิลปะแล้วก็ในทางเชิงพระพุทธศาสนาของทุกๆคนแล้วก็
ครับ ฮะ
ที่มาร่วมกันสร้างวิหารหลังนี้
ครับ
เกิดขึ้นมานะครับถ้าไม่มีคุณเกรียงไกรอันนี้ครับ
ครับ
ก็จะไม่มีวิหารหลังนี้เกิดขึ้นมาได้นะครับแล้วก็
อืม
ที่นัก หลายๆท่านนะครับที่ยังไม่สามารถเอ่ยนามได้ตอนนี้ก็คือหลายๆท่านนะครับที่ร่วมกันสร้างมานะครับ
ครับ ครับ อืม
ก็คือเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันที่สร้างวิหารนี้
ครับ ใช่ไหมฮะ
ครับผมที่เป็นถวายเป็นพุทธมกะ แล้วก็ถวายหลวงพ่อคูณ
ครับผม
ด้วยนะครับ
อืม
ให้เป็นอนุสรณ์ไว้ให้กับลูกหลานชนรุ่นต่อๆไปนะครับได้มาดูได้มากราบไหว้กัน
พี่เก่งครับแล้วถ้าใครสนใจที่อยากจะมาเที่ยวครับต้องทำยังไงบ้าง
อ๋อก็ติดต่อมาทางเบอร์ทางโทรเบอร์โทรศัพท์นะครับทางมัคคุเทศก์นะครับ
อ่ะ
ของทางวัดบ้านไร่นะครับก็จะมีเบอร์
ครับ
085 นะครับ
ครับ
9119384 นะครับติดต่อมาได้เลยนะครับก็ถ้าสนใจมาเป็นหมู่คณะหรือมาเป็นครอบครัวนะครับ
ครับ ครับผม
ถ้าอยากได้ความรู้ตรงนี้ก็โทรมานะครับแล้วก็มาจะได้มาเยี่ยมชมกันครับ
โอ้โหเปิดหรือยังครับตอนนี้เปิดหรือยัง
อ้าวตอนนี้ยังไม่เปิดเป็นทางการนะครับ ถ้ามาเป็นหมู่คณะก็ติดต่อทางเบอร์ที่ผมให้ไปเมื่อกี้นะครับ
ครับ
ได้เลยนะครับแล้วก็หลังจากนี้ก็คือ
อ่ะ
จะมีของที่ระลึกให้
เอาของที่ระลึกด้วย
อาครับผม
ครับผม
นะครับจากทางคณะของ
นี่เลย
ชาววัดบ้านไร่นะครับแล้วก็
ครับ นี่ฮะ
เป็นของทางอุทยานนะครับ
ครับผม
นะครับ
นี่ครับเป็นของอุทยานครับด้านในก็จะมีหนังสือนะครับนี่ครับนะฮะแล้วก็มีเสื้อครับของหลวงพ่อคูณนะครับเรียนสุโธครับนี่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่ฮะเป็นเสื้อสวยงามมากนะครับนี่นะอ่ะขอบพระคุณมากๆเลยครับวันนี้ครับผู้ชมครับและนี่คือเรื่องราวครับของ
นะครับ
BigMap Variety ครับที่ผมเต้หนึ่งดอกกระโดนฮะรับหน้าที่พิธีกรครับนำคุณผู้ชมทุกท่านครับมาสู่เรื่องราวของพระพุทธศาสนาการท่องเที่ยวและวันนี้ครับหวังเหลือเกินครับว่าคุณผู้ชมจะได้ธรรมะนะครับได้อะไรหลายอย่างเกี่ยวกับเรื่องราวของพระพุทธศาสนา ซึ่งเราคนไทยนะครับต้องนับถือศาสนาพุทธนะครับตั้งแต่กำเนิดและนี่คือเรื่องราวของศาสนาพุทธซึ่งเป็นศาสนาประจำชาติวันนี้ต้องขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
ผู้ชมครับนะฮะแล้วก็ติดตามชม BigMap Variety ได้นะครับนะฮะในวันเวลาที่กล่าวมานี้ด้านต้นนะครับนะติดตามได้นะครับว่าเราจะไปเจาะที่ไหนของประเทศไทยครับมีสถานที่ท่องเที่ยวนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของธรรมชาติหรือธรรมะก็ดีนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องราวอะไรดีๆที่ เป็นประโยชน์สำหรับคุณผู้ชมเต็งหนึ่งดอกโดนจะนำสรรหามาให้กับ BigMapMagazine และ BigMap Variety สำหรับวันนี้ โชคดีมีเงินใช้ร่ำรวยทุกท่านเจอกันใหม่เทปหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บ๊ายบายสวยนะผมว่าสวยมากเลย โอ้โหเป็นอะไรที่น่ามาเที่ยวมากบอกให้เลยว่าไม่ธรรมดา